มาแล้วครับกับรายการสะเก็ดดาวไอทีรายการที่จะพิสูจน์ว่าเรื่องไอทีไม่ได้มีแค่เรื่องจริงจังข่าววันนี้บอกเลยว่าครบเครื่องมากๆจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาไปดูกันดีกว่าไหว้สาพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์เรียกได้ว่านาทีนี้เนี่ยใครไม่รู้จักเธอถือว่าเชยนะเพราะตอนนี้เนี่ยเธอดังไกลถึงขนาดที่คุณอาเลนแมคคินอนเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยได้ทวิตรูปของพระมหาเทวีเจ้าที่แฟนๆเนี่ยเอามาตัดต่อไปเที่ยวยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศออสเตรเลียแถมท่านทูตเนี่ยยังเล่นด้วยเต็มที่เลยนะครับเนี่ย แหม่เรียกได้ว่านาทีนี้เขาฮอตจริงๆนะครับในโลกออนไลน์เนี่ยเห็นหน้าเธอเต็มไปหมดทุกแพลตฟอร์มทุกโพสต์ใครเป็น เอฟ ซี พระมหาเทวีเจ้าเนี่ยขอเสียงหน่อยวู้ เพราะผมเองก็เป็นเหมือนกันครับ
คุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆเพื่อเป็นแรงใจให้กับฉันมั่งนะคะ จะได้ไปทำสวยมาทุกวัน
เพื่อนๆคิดว่านี่คือภาพจริงหรือตัดต่อครับ เรียกได้ว่าภาพนี้เนี่ยกลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในโลกออนไลน์ของประเทศอังกฤษอย่างดุเดือดเลยฮะเพราะว่ายังไงเนี่ยเรือสำราญลำมหึมาขนาดนี้เนี่ยยังไงก็ไม่มีทางลอยได้แน่ๆและสุดท้ายหลังจากที่ถกเถียงกันอยู่นานความจริงก็ปรากฏครับว่าภาพภาพนี้เป็นภาพจริง แน่ตกใจละสิที่เห็นในภาพเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เรียกว่า Superior Mirage หรือภาพลวงตาที่เกิดขึ้นเหนือวัตถุจริงเกิดขึ้นจากการหักเหของแสงในชั้นบรรยากาศที่มีความหนาแน่นไม่เท่ากันทำให้เรือที่ลอยอยู่บนผืนน้ำนิ่งๆเนี่ยกลายเป็นเหมือนเรือที่กำลังล่องลอยอยู่ในอากาศนั่นเองครับแม่ไม่ได้ตัดต่อจริงๆด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเรือมันลอยได้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยผมเนี่ยเตรียมวิ่งหนีเลยครับ ใครอยากไปดวงจันทร์โอกาสของคุณมาถึงแล้วครับเพราะมหาเศรษฐีชาวญี่ปุ่นนามว่ายุซาคุมาเอซาวะได้ประกาศรับสมัครเพื่อนร่วมเดินทางไปดวงจันทร์จำนวน แปด คนโดยยานของ SpaceX ในโครงการที่ชื่อว่า Dear Moon ที่จะออกเดินทางในปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้ซึ่งโครงการ Dear Moon จะใช้เวลาในการเดินทางจากโลกไปดวงจันทร์เป็นเวลา สาม วันเดินทางรอบดวงจันทร์หนึ่งรอบและใช้เวลาเดินทางกลับโลกอีก สาม วันซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถสมัครไปกับเศรษฐีรายนี้ได้นะครับวันที่ สิบสี่ นี้เปิดรับสมัครเป็นวันแรกซึ่งถ้าใครได้เป็น แปด คนสุดท้ายที่ถูกคัดเลือกเนี่ยบอกเลยว่าป๋ามาเอซาวะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดว้าจริงดิป๋าใจปั้มสุดๆเลยนะเนี่ยผมลองสมัครดูเล่นๆบ้างดีกว่าเออก็ไปฟรีเนาะถ้าจ่ายเองเนี่ยคงได้แค่ฝันครับ แว่นตา เอ อาร์ ต้องชิดซ้ายเมื่อมาเจอกับ Contact Lens เอ อาร์ จาก Apple ซึ่งได้มีนักวิเคราะห์เนี่ยออกมาคาดการณ์กันว่าตอนนี้เนี่ย Apple กำลังซุ่มพัฒนา Contact Lens เอ อาร์ ที่ทำงานเชื่อมต่อกับ iPhone และจะพาเราเข้าสู่มุมมองที่ซ้อนทับกันระหว่างโลกแห่งความจริงกับโลกเสมือนจริงควบคู่กัน อธิบายง่ายๆเลยก็คือสมมุติเวลาเราสวม Contact Lens เอ อาร์ ไปซื้อของที่ร้านค้า เราก็อาจจะเห็นได้ถึงตำแหน่งที่ตั้งของร้านและเวลาเปิดปิดร้านด้วย ซึ่งด้วยความที่มันเป็น Contact Lens เนี่ยทำให้มันสามารถสวมใส่ได้อย่างง่ายดายสบายไม่ใหญ่เทอะทะเหมือนแว่นตา เอ อาร์ ซึ่งคาดการณ์ว่า Apple เนี่ยน่าจะเปิดตัวภายในปี สองพันสามสิบ นี้ โอ้โห ล้ำมากๆเลยนะครับ ผมเนี่ยอยากลองใส่ดูจังเลย อยากรู้ว่าภาพที่เห็นเนี่ยมันจะเหมือนจริงมากแค่ไหน จะเหมือนในหนังไซไฟที่เราเคยดูหรือเปล่านะ ผีจะไม่ใช่ฝ่ายเดียวที่เข้าฝันเราได้อีกต่อไปเพราะตอนนี้คนก็ทำได้แล้วจ้าตอนนี้นะครับได้มีนักวิทยาศาสตร์ทำการทดลองโดยการนำอาสาสมัครจำนวน สี่สิบเจ็ด คนมาติดตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดคลื่นสมองพออาสาสมัครเนี่ยหลับลึกมากพอที่จะฝันได้แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็จะเข้าไปรบกวนความฝันโดยการถามคำถามง่ายๆเช่นจับตรงนี้รู้สึกไหมแสงไฟที่กระพริบเนี่ยมีกี่ครั้งหรือว่าจะเป็นการบวกลบเลขง่ายๆก็ได้เหมือนกันทุกคนงงละสิว่าหลับอยู่เนี่ยจะตอบคำถามได้ยังไงนักวิทยาศาสตร์ก็จะประเมินคำตอบจากการกระตุกของกล้ามเนื้อใบหน้าแล้วก็จำนวนของการกรอกตาครับซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของอาสาสมัครเนี่ยสามารถตอบคำถามถูกอย่างน้อยคนละหนึ่งข้อแถมบางคนยังบอกได้ด้วยว่าจำได้ว่าในฝันเนี่ยได้ยินเสียงคำสั่งจากวิทยุโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้จริงๆแล้วนะครับเนี่ยอย่างกับในหนัง Inception เลยครับ ปิดท้ายด้วยข่าวเบาๆจากประเทศญี่ปุ่นครับที่ชิบูย่าเขาเนี่ยหัวใสได้ติดตั้งที่ทำความสะอาดโทรศัพท์มือถือตรงอ่างล้างมือด้วยซึ่งดีมากๆเลยนะเพราะนอกจากมือของเราที่ได้ไปสัมผัสเชื้อโรคมาโดยตรงแล้วเนี่ยโทรศัพท์มือถือของเราก็สกปรกใช่ย่อยเหมือนกันนะก่อนล้างมือเนี่ยเราก็แค่ใส่โทรศัพท์มือถือลงไปในช่องแล้วแสง ยู วี ในเครื่องก็จะทำการฆ่าเชื้อโรคให้โทรศัพท์มือถือของเราโดยอัตโนมัติคราวนี้เนี่ยก็จะสะอาดทั้งมือทั้งโทรศัพท์ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดได้ง่ายๆความญี่ปุ่นก็ยังเป็นความญี่ปุ่นเนอะเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาสร้างเป็นนวัตกรรมได้แต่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 ล้างมือเสร็จแล้วทำความสะอาดเสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บโทรศัพท์กลับไปด้วยนะอย่าลืมนะอย่าลืมเดี๋ยวหาย จบกันไปแล้วครับข่าววันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเต็มอิ่มครบรสหลากหลายจริงๆเพื่อนๆถูกใจข่าวไหนเป็นพิเศษก็เม้นมาคุยกันได้หรือว่ามีข่าวอะไรหรือเรื่องอะไรที่อยากให้เราเล่าให้ฟังก็มาเม้นบอกกันได้เช่นกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มิสเตอร์พีและทีมงานด้วยนะแล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย